สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพานะครับมาชมนะครับ สวนหลังร้านอาหารไนท์อีสานเฮานะครับ ซึ่งอยู่ติดถนนเส้น 24 นะครับ พื้นที่ประมาณ 12 ไร่นะครับ ซึ่งตรงนี้เราทำเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมนะครับ ว่าในสวนเรามีอะไรมั่งนะครับ เพราะว่าเราปลูกทุกอย่างนะครับ เพื่อมาเป็นวัตถุดิบในการ ทำอาหารให้ทุกท่านทานนะครับผมครับเชิญครับ อย่างเดินเข้ามาเนี่ยครับท่านจะเห็นเลยครับส่วนใหญ่เป็นของกินเลยนะครับเนี่ยครับนะครับเห็นไหมครับใบชะพูนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยครับเก็บมาใช้ทำอาหารได้เลยครับ ก็เดินมาก็จะร่มรื่นเย็นสบายนะครับ นี่ครับ พื้นที่ เข้ามาสักนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นนะครับ แคมปิ้งนะครับแคมปิ้งตรงนี้เราจะทำเป็นสไตล์แคมปิ้งซึ่ง ต่อยอดมาจาก สวนไผ่นะครับสวนไผ่ซึ่งตรงนี้เราก็ปลูกมาประมาณสัก6-7 ปีแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ บรรยากาศมันร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ก็เลย ทำนะครับเป็นแคมปิ้งเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมีที่นั่งนะครับ ท่านใดที่ชอบบรรยากาศนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับหน่อ ขึ้นมาเราทำเป็นวัตถุดิบเอาไปทำอาหาร ในสวนเราได้นะครับ ส่วนโซนตรงนี้นะครับ เราก็นะครับกำลังทำเป็นแปลงนะครับ แปลงที่มันแปลงแบบแปลงในฝันนะครับ ของหลายท่านที่อยากจะมี พืชผักนะครับ ไว้ทำอาหารทานนะครับ ตื่นเช้ามาอยู่ใกล้บ้านเรานะครับทำอยู่ข้างบ้านนะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับที่มันกินได้นะครับพริกมะเขือข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับฟักแฟงแตงกวาก็ปลูกได้หมดนะครับ ตรงนี้เราก็กำลังทำอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวคอยมาชมกันต่อนะครับ ครับผมเดี๋ยวจะพาไป ต่อนะครับ โซนต่อไปเลยนะครับ ที่ร้านเราก็จะทำเป็นแบบโซนๆนะครับ คือประมาณว่า ท่านที่มาทานอาหารสามารถที่จะมาเดินเที่ยวได้นะครับ เดินเที่ยวชมสวนนะครับ บริเวณของเราจะแบ่งเป็นโซนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับเชิญครับ นี่ครับบรรยากาศเป็นไงครับบรรยากาศดีไหมครับเนี่ยครับ สวนไผ่ร่มรื่นนะครับ ตรงนี้เราก็ต่อยอดมานะครับ ตรงนี้เป็นแคมปิ้งนะครับ ใครสนใจจะมาตั้งแคมป์ก็มาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมสวนนะครับ นี่ใครชอบแบบมุมสูงนะครับนี่ไปเลยนะครับนี่ครับขึ้นไปเลยครับหอคอยชมสวนนะครับบรรยากาศดีนะครับข้างบนนะครับใครชอบแบบแนวสูงมาดื่มเครื่องดื่มกาแฟเราซึ่ง เรามีผลผลิตนะครับเป็นเครื่องดื่มทำจากร้านเองนะครับอย่างเช่นชามะนาวอัญชันนี่ครับก็ขึ้นไปเปลี่ยนบรรยากาศนั่งดื่มข้างบนได้นะครับ ครับเป็นสวนนะครับ ปลูก ของทุกอย่างครับที่กินได้นะครับในสวนนะครับ เนี่ยบรรยากาศครับ เข้ามาก็ อยู่แบบสบายๆนะครับแบบ ไทยบ้านนะครับอยู่แบบไทยบ้านครับบรรยากาศแบบไทยบ้านเลยใครชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ก็เชิญได้ครับผม ก็จะ ตรงนี้ก็เป็น บ่อนะครับบ่อเลี้ยงปลานะครับมีทุกอย่างครับกุ้งหอยปูปลาสายบัวกินได้นะครับรอบๆสระเราก็จะมีของกินอย่างเช่น ต้นแคนะครับแคก็ทำอาหารได้นะครับก็ดอกอัญชันนะครับ ตรงนี้ก็ อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ <laughs> นั่ง ไว้นั่งพักผ่อนสบายๆนะครับเป็นไงครับน่านั่งไหมครับบรรยากาศนะครับดูสิครับ มีดอกอัญชันด้วยเราเก็บดอกอัญชันอย่างนี้ครับไปทำมะนาวดอกอัญชันอร่อยๆท่านดื่มนะครับ เดินมาสักหน่อยนึงนะครับก็ข้ามสะพานน้อยๆของเรามานะครับเนี่ยนะครับบรรยากาศเห็นไหมครับ กระท่อม กระท่อมน้อยรอรักนะครับตรงนี้เราก็เปิดเป็นโฮมสเตย์ให้พักได้แล้วนะครับก็คืนละ450เช้าก็มีอาหารเช้าแล้วก็เครื่องดื่มกาแฟสดของเรานะครับอร่อยๆให้ทานด้วยนะครับตรงนี้ก็นี่ครับบรรยากาศนะครับแปลงผักนะครับตรงนี้ครับก็จะเป็น แปลงที่เราใช้เป็นวัตถุดิบนะครับ ปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยนะครับเอาไปทำอาหาร ที่หน้าร้านครับเป็นผักจิ้มลาบเอยนะครับอย่างต้นหอมเนี่ยเราปลูกหอมพันธุ์ที่มันสามารถตัดได้ตลอดโดยที่ไม่ต้องไปปลูกซ้ำปลูกใหม่นะครับแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีทุกชนิดนะครับกินแบบ ออร์แกนิกนะครับหรือเกษตรอินทรีย์แหละจะอร่อยนะครับมะเขือก็เป็นมะเขือพันธุ์บ้านๆอย่างเงี้ยครับปลูกแล้วมันก็จะ คืออันนี้ไม่ได้เพาะนะครับพอเม็ด มันสุกนะครับมันสุกมันหล่นลงมันก็ ขึ้นมาเองแล้วก็ปล่อยมันตามธรรมชาตินะครับตรงนี้นะครับ โซนนี้ครับเป็นยังไงครับบรรยากาศมานั่งทานอาหารได้นะครับตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีครับ นี่ครับกระท่อมน้อยรอรัก <laughs> เนี่ยครับบรรยากาศเป็นไงครับใครชอบบรรยากาศนะครับไทยบ้านแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีมากฟินมากนั่งทานอาหารได้นะครับรับบรรยากาศแบบบ้านสวนนะครับธรรมชาตินะครับ กลางคืนก็สวยนะครับ อันนี้ก็มะนาวนะครับมะนาวเลมอนลูกกำลังใหญ่ครับตรงนี้นำไปทำมะนาวนะครับชามะนาวอร่อยมากครับกลิ่นหอมนะครับตรงนี้นะครับ ลูกใหญ่มะนาวแล้วนะครับ วัตถุดิบที่เราใช้นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็คือเนี่ยครับมะนาวนะครับ ที่ใช้ในร้านก็จะใช้เยอะมากครับมันก็จะดกเพราะว่า ปลูกอินทรีย์ครับดกได้ครับเนี่ยครับมะนาวมีใช้ทั้งปีไม่ต้องซื้อเลยนะครับของเรา เนี่ยครับสวนก็ยาวไปครับเป็นโซนนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราจะปลูก ฝรั่งนะครับฝรั่งก็เป็นผลไม้ที่น่าสนใจชนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ออกลูกครับให้ผลผลิตทั้งปีนะพอมันหมดรุ่นเราก็ตัดแต่งกิ่งมันก็ออกใหม่นะครับเราก็ใส่ปุ๋ยนะครับเนาะเนี่ยมาดูปุ๋ยผมครับอยากจะให้ชมนิดนึงนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับเราก็ให้ปุ๋ยแบบนี้ครับดูนะครับเป็นเม็ดเลยครับ นะครับอันนี้เป็นปุ๋ยขี้แพะนะครับซึ่งเราก็เลี้ยงแพะนะครับถือว่าเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยชั้นดีของเราครับอัดเม็ดเลยนะครับเราก็มาใส่อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราก็ตัดแต่งกิ่งมันก็จะออกลูกใหม่มาให้เราครับห่อเราก็ได้กินฝรั่งอร่อยอร่อยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นเป็นท่อโผล่ขึ้นมาบางคนสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะครับ ตรงนี้มันคือธนาคารน้ำใต้ดินนะครับเนาะทำแบบง่ายๆนะครับขุดลึกลงไปประมาณเมตรหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็เอาหินนะครับใส่ลงไปเอาล้อรถลงไปก็ลองไปเปิดดูใน YouTube นะครับตรงนี้เนื่องจากที่สวนนะครับมันเป็นที่สูงเราต้องใช้น้ำบาดาลเราก็คืนน้ำสู่ธรรมชาติด้วยธนาคารน้ำใต้ดินนะครับตรงนี้ใช้ดีมากครับลองไปทำดูนะครับน้ำปริมาณน้ำมันจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ให้น้ำที่ไหลแรงขึ้นครับอันนี้ทดลองแล้วได้ผลครับก็ไปทำกันดูนะครับไปครับไปโซนต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเดินไปเรื่อยครับจะเป็นมะนาว ทั้งหมดนะครับซึ่งมะนาวเราก็ปลูกหลายสายพันธุ์ของเรานะครับเพราะว่า เราจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยแหล่งท่องเที่ยวเกษตรอินทรีย์แล้วก็เป็น ศูนย์เรียนรู้เพื่อแบ่งปันด้วยนะครับตรงนี้เนาะเราก็เลยจะสะสมพันธุ์ไม้หลายอย่างนะครับอย่างมะนาวก็ปลูกหลายสายพันธุ์ครับ อันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ นี่ครับ พันทูลเกล้านะครับอันนี้มะนาวพันทูลเกล้าในหลวงพระราชทานชื่อนะครับตรงนี้เห็นไหมครับมะนาวลูกใหญ่เท่าส้มเลยนะครับของเรานะครับตรงนี้นะครับ ครับผม เดินมาอีกสักหน่อยนะครับ <laughs> ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนนะครับมีศาลาแล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลาอีกบ่อหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่า เนื่องจากมันเป็นที่สูงเราเลยต้องสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่นะครับก็เลยมีบ่อสองบ่อตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบ่อ เลี้ยงปลาอีกบ่อหนึ่งนะครับก็มีสะพานมีที่นั่งนะครับ ร่มรื่นนะครับพักผ่อนสบายๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับขึ้นมาก็นั่งใครอยากจะ เดินลงไปนะครับ นะครับ สระนะครับวิวสวยครับดูครับ ด้านหลังก็ เป็น กล้วยนะครับเราปลูกกล้วยหลายสายพันธุ์ครับตรงนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับวิวสวยไหมครับฟาร์มแพะสวนกล้วยนะครับใครชอบสวนแบบนี้ครับก็เชิญมาได้นะครับมาสัมผัสได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ แพะนะครับฟาร์มแพะเรานะครับ อันนี้ครับฟาร์มแพะนะครับโรงงานผลิตปุ๋ยชั้นดีนะครับ เราก็ เนี่ยครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งที่สวนส่วนใหญ่ก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ น้ำส้มควันไม้นะครับ เป็นหลักในการบำรุงพืชผักนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้พืชผักสวยงามทำง่ายครับ ใครต้นทุนถูกนะครับ ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยที่มันราคาแพงๆกระสอบแล้วเป็น800-900เป็นพันนะครับทำแค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ขวดหนึ่งเนี่ยไปใส่มะนาวสักต้นหนึ่งเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับผลิดอกออกผลได้อย่างดีเลยนะครับ ก็แนะนำให้ใช้นะครับตรงนี้นะครับฟาร์มแพะเรานะครับ ตอนนี้นะครับจังหวัดสุรินทร์เรานะครับ มีสหกรณ์แพะแกะนะครับ สหกรณ์แพะแกะสุรินทร์จำกัดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นประธานอยู่ก็ส่งเสริมให้เลี้ยงอยู่นะครับ ตรงนี้ชาวบ้านก็เลี้ยงกันเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพใหม่ที่น่าสนใจนะครับ ก็ใครสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือ ดูในกลุ่มนะครับ จะมีเครือข่ายของเราอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยชั้นดีนะครับ แล้วก็ ให้ผลผลิตที่น่าสนใจพอสมควรนะครับ เป็นอาชีพใหม่ที่น่าสนใจนะครับตรงนี้นะครับ ก็เป็นแปลงกล้วยนะครับ ซึ่ง อยากจะให้ทุกสวนนะครับ ใครที่มีพื้นที่นะครับ ไปปลูกไว้นะครับ กล้วยเป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายนะครับ ให้ผลผลิตนะครับ ใช้ได้ทุกส่วนเลยอย่างเช่นที่ร้านเนี่ย เราก็จะตัดนะฮะใบตองเนี่ยครับไปรองอาหารนะครับ ส่วนผลผลิตกล้วยเอยเนี่ย เราก็ไปแปรรูปนะครับ เป็น กินกับของหวานรวมมิตรนะครับ ตรงนี้เนาะอย่างกล้วยปลูกเป็นแถวเนี่ยนะครับ เราก็สะสมพันธุ์ไว้ อันนี้เขาเรียกกล้วยพันธุ์แคะนะครับ ซึ่งเป็นกล้วยมงคลนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นพันธุ์ซึ่งค่อนข้างก็หายากพอสมควรนะครับ ก็ปลูกให้หลากหลายนะครับ ไว้เรียนรู้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแปลงหญ้าหวานนะครับ อิสราเอลนะครับ ซึ่งนะครับทำไมถึงต้องปลูกนะครับ การปลูกหญ้าหวานเนี่ยนะครับ เพื่อที่ว่าจะเลี้ยงสัตว์นะครับ ตรงนี้นะครับ ประโยชน์เยอะนะครับ เราสามารถที่จะนำไปเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงสัตว์นะครับ ตรงนี้แล้วก็ทำเป็นปุ๋ยได้นะครับ ก็ ใครมีพื้นที่นะครับ ในการทำปุ๋ยสัตว์นะครับ หรือนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยนะครับ ก็ควรจะปลูกไว้นะครับ เพื่อช่วยลดต้นทุนเราไม่ต้องไปซื้ออาหารสัตว์นะครับ ตรงนี้นะครับหญ้าหวานอิสราเอลปลูกง่ายครับ แล้วก็ทนแล้งดีด้วยนะครับกำลังเขียวขจีนะครับ ตรงนี้ครับผม ตรงนี้นะครับ ก็เป็นต้นนะครับทับทิมซึ่งลูกใหญ่นะครับ การทำเกษตรเนี่ยครับ ขอแนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าท่านเปิดพื้นที่ในการทำเกษตรเนี่ยนะครับ เราต้องปลูกพืชนะครับ ให้หลากหลาย เพราะว่านะครับ เราไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นน่ะ ปลูกพืชอะไรได้สวยนะครับ แล้วมีโรคแมลงอะไรมั่งนะครับ ในการปลูกพืชผักนี่ครับ ก็ต้องทดลองปลูกหลายๆอย่าง อันไหนปลูกไม่ได้ เราก็ไม่ปลูกไหนปลูกแล้วมันเจริญเติบโตดี แสดงว่าพื้นที่ตรงนั้น มันก็สามารถปลูกพืชนั้นได้นะครับ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ เหมือนกับเป็นห้องทดลองห้องหนึ่งเลยนะครับ การทำเกษตรแล้วเราก็สนุกกับมันนะครับ ตรงนี้เนาะเนี่ยครับเราก็ทดลองปลูกก็กำลังสวยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็นะครับมัลเบอรี่กำลังดกนะครับ ถือว่าในสวนเราปลูกได้นะครับ ตรงนี้เหมือนที่คุยฟังนะครับ ส่วนหนึ่งก็ลองทดลองปลูกหลายๆอย่างนะครับมัลเบอรี่ดกมากเลยนะครับ เราก็เก็บตรงนี้แหละครับ ไปทำเป็นน้ำปั่นให้ลูกค้าทานที่หน้าร้านนะครับ จริงๆมัลเบอรี่ครับมัลเบอรี่ โลนึงราคาค่อนข้างจะแพงครับโลละเป็น100 150เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ผลไม้นะครับที่น่าปลูกอีกอย่างหนึ่งครับ ซึ่งสามารถไปนำแปรรูปเนาะนำไปแปรรูปเป็น แยมนะครับ หรือบางคนเขาก็เอาไปทำไวน์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้ปลูกได้นะครับมัลเบอรี่ครับดูครับดกมากเลยครับ ดูสิครับ ตรงนี้ก็มาอีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโซนที่ เราจะปลูกนะครับ ผลไม้หลากหลายนะครับ เอาไว้ทานตามฤดูกาลนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ง่ายๆเลยครับ ปลูกง่ายโตไวครับ ต้นน้อยหนานะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ปลูกไว้เยอะแล้วแหละนะครับ อันนี้เราก็ปลูกเพิ่มนะครับ แล้วก็มีต้นลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่ตรงนี้ก็เป็นพันธุ์ของหลวงปู่จันทร์นะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ใหม่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มี ขนุนนะครับ ขนุน มีขนุน มีมังคุด มี อินทผลัมโอ้หลายอย่างครับ แล้วก็ ของปลูกเยอะจนจำไม่ได้ครับตรงนี้เนาะเพราะว่า เอาไว้นะครับไว้ทานตามฤดูกาลนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงสุดท้ายที่เราขยายมานะครับเพิ่งเริ่มปลูกนะครับ ตรงนี้นะครับเนาะเราก็กำลังปลูกข่าช่วง ระยะเวลารอผลไม้เนี่ยเราก็ปลูกอย่างอื่นเพิ่มไปครับเพิ่มกล้วย เพิ่มตะไคร้เพิ่มข่านะครับไปนะครับ ตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวจะได้ทานผลไม้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแปลงที่ เราวางแผนไว้ว่าต่อไปเราไม่ต้องซื้อผลไม้กินอีกแล้วนะครับ มีผลไม้กินตามฤดูกาลเลยนะครับผม ครับผม ตรงนี้นะครับ ในสวนเราเนี่ย นอกจากเราจะปลูกพวกพืชผักนะครับ พืชผักสวนครัวและผลไม้นะครับ เราก็ยังปลูกไม้ไว้ใช้สอยนะครับ อย่างเช่นเดินเข้ามาตอนแรกเนี่ย ต้นไผ่นะครับที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ได้กินหน่อด้วยครับลำใช้ประโยชน์ได้นะครับ ใบมันนะครับ เยอะๆเราก็โกยใส่กระสอบแล้วก็มาคลุมโคนต้นไม้นะครับ แล้วต้นไม้ยืนต้นอีกส่วนหนึ่งที่อยากให้ปลูกนะครับ ตามทฤษฎีป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับต้นยางนานะครับดูนะครับต้นใหญ่มากเลยนะครับ ปลูกไม่กี่ปีนะครับ เนี่ยไม่น่าถึง10 ปีครับ ต้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็ประโยชน์เยอะด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้สอยได้อย่างดีนะครับ ใบนะครับ ใบที่ผมวันก่อนลองซื้อ ยาที่ฟันทำจากใบยางนานะครับ ซึ่งตรงนี้ลองมาใช้ดูก็ใช้ผ่านการวิจัยมาแล้วนะครับเนาะแล้วก็ตัวลำต้นมันเนี่ยนะครับ ซึ่ง มีการศึกษาแล้วพบว่านะครับอายุประมาณ 20 ปีขึ้นไปนะครับ สามารถที่จะเจาะนะครับ เจาะเอาน้ำยางนะครับ มาใช้เป็น น้ำมันนะครับน้ำมันยางนานะครับ เป็นใช้กับเครื่องยนต์เพื่อที่จะใช้ขับเคลื่อนได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นไม้ป่าที่น่าสนใจปลูกง่ายโตไวครับ แล้วก็ทนด้วยนะครับ ตรงนี้ครับครับผม ก็นะครับ อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ ว่านะครับ จากที่เราได้เริ่มต้นทำตรงนี้นะครับ เนื่องจากนะครับเราทำร้านอาหารด้านหน้านะครับ เพราะว่าเป็นคนชอบอยู่แล้วนะครับ ชอบตรงนี้เราชอบทำเกษตรอยู่แล้ว ก็มีโอกาสได้เดินทางไปดูงานศึกษาเรียนรู้อ่านหนังสือบ้างนะครับ แล้วก็ชอบตรงนี้นะครับ พอเรามาทำร้านอาหารตรงนี้จริงๆอ่ะ ด้านหลังเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ เป็นที่นาดั้งเดิมนะครับ แล้วก็เชื่อไหมครับทำนาไม่ได้ข้าวแล้วนะครับ หมดดินเสื่อมสภาพแล้วดินแข็งนะครับ ปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยผมต้องมาขุดหลุม แล้วเอาน้ำมาเททิ้งไว้นะครับ เทค้างไว้ประมาณคืนหนึ่งเช้ามาถึงขุดหลุมได้ครับ ดินมันเสื่อมสภาพขนาดนั้นนะครับ ก็เลยมีแนวคิดเอ๊ะเราน่าจะทำเป็น สไตล์เกษตรอินทรีย์ดีกว่านะครับ เป็น สวนผสมผสานนี่ครับปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็ใช้ทุกอย่างในสวนเราให้เกิดประโยชน์ เพื่อที่จะนำนะครับผลผลิตตรงนี้ ไปใช้ที่ ร้านอาหารเราที่เราทำอยู่ด้านหน้าติดถนนเส้น24นะครับ ซึ่งเราก็ตรงนี้ก็ทำมาประมาณ 7 ปีแล้วครับ ก็ค่อยๆพัฒนาเป็นโซนๆนะครับเนาะก็ใช้ทฤษฎีนะครับ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนะครับ แล้วก็ใช้ทฤษฎีของ พ่อหลวงร.9เรานะครับ คือการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ แล้วก็ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละครับ คือใช้ทุกอย่างให้เกิดประโยชน์นะครับ เรามีอะไรเราก็ใช้ตรงนั้นนะครับ ไม่ต้องไปคิดหาซื้ออะไรข้างนอกมาเลยนะครับ ใช้ทุกอย่างในสวนเราให้เกิดประโยชน์ บริการร่วมกันเอื้อประโยชน์ต่อกันนะครับ มันก็ทำให้นะครับ ตอนนี้สภาพดินเราก็ ฟื้นฟูขึ้นมาปลูกต้นไม้ได้สวยขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ บางส่วนก็ปล่อยหญ้าขึ้น แล้วก็ตัดหญ้านะครับ เราก็ไม่ใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับ ส่วนการบำรุงต้นไม้นะครับ เราก็ใช้วิธีหลักนะครับ หลักของการใช้อินทรีย์เนี่ยอินทรีย์วัตถุเรานี่ครับ มาบำรุงไปเรื่อยไปเรื่อยทุกปีทุกปีนะครับ ตอนนี้ต้นไม้ในสวนเราท่านก็จะเห็นนะครับเห็นไหมครับ เขียวขจีนะครับ ตรงนี้นะครับก็ฝากนะครับทุกท่านนะครับ การทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพนะครับของเราด้วยนะครับได้กินอาหารที่มัน อร่อยปลอดภัยนะครับ ลองทำดูนะครับ แล้วท่านจะ รู้ซึ้งนะครับ แล้วก็มีความสุขกับมันขอบคุณมากครับผมครับผมนะครับ ทุกอย่างที่เราได้พาท่านไปชมในสวนหลังร้านอาหารเรานะครับ เราก็จะนะครับ เอาผลผลิตออกมาที่นี่นะครับ ร้านอาหารในอีสานเฮานะครับ ติดถนนเส้น 24 นะครับ นิคมปราสาทนะครับทางระหว่างอำเภอปราสาทกับอำเภอประโคนชัยนะครับ หน้าร้านเรานะครับก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือทองคำซึ่ง เราได้ออกรายการปากท้องช่องต้องรู้นะครับทางช่อง 8 โดย ชัยยามิตรชัยนะครับ ตรงนี้นะครับ ภายในร้านเรานะครับ มองบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับท่านก็จะเห็นว่านะครับมันร่มรื่นนะครับ เพราะว่า เราอยากให้ผู้ที่เดินทางผ่านไปมานะครับ จอดรถเข้ามาแล้วก็จะได้บรรยากาศแบบร่มรื่นนะครับ สูดออกซิเจนได้เต็มปอดนะครับ ผลผลิตเรานะครับที่เรานำไปใช้นะครับ อย่างเช่นหญ้าหวานเนี่ยครับก็จะมีคาเฟ่ธรรมชาตินะครับ อยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเมนูนะครับอย่างผักเนี่ยพืชผักเนี่ยเราก็จะนำมาประกอบอาหารให้ท่านทานนะครับทำต้มยำนะครับ หรือนะครับผักนะครับต่างๆก็นำมาเป็นผัก จิ้มลาบนะครับ ซึ่งเมนูที่ร้านถ้าท่านผ่านมาอยากจะให้ชิมเลยก็คือลาบเป็ดทรงเครื่องนะครับ ตรงนี้อร่อยมากนะครับ เป็นสูตรเด็ดของร้านเราเลยนะครับ หรือนะครับ อยากจะทานเมนู แบบครอบครัวนะครับ เพื่อสุขภาพก็เป็น จิ้มจุ่มถาดใหญ่ๆนะครับ ราคา 190 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือนะครับ เมนูปลานะครับ เพื่อสุขภาพเนี่ยปลาเผาทรงเครื่องครับเราทำมากว่า 20 ปีนะครับ ตรงนี้นะก็จะใช้ผลผลิตนะครับ ในร้านเราเนี่ยครับมาปรุงให้ท่านทานเป็นอาหารที่อร่อยดีต่อสุขภาพนะครับ ตรงนี้นะครับเนาะก็ฝากนะครับ ร้านอาหารในอีสานเฮานะครับ ตรงนี้นะครับก็ เข้าไปติดตามได้นะครับ ในเพจร้านอาหารในอีสานเฮานะครับ หรืออยาก จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ 094-516-8684 นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับผม ครับผม ก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เนื่องด้วยนะครับ วันที่ 6 มกรานะครับ เรามีแผนนะครับที่ จะเปิดนะครับ ตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเกษตรอินทรีย์นะครับ แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อแบ่งปันนะครับ ในวันที่ 26 นะครับ โดยคอนเซปต์ของงานก็คือนะครับ เปิดเส้นทางท่องเที่ยวถนนเส้น 24 กินอาหารเกษตรอินทรีย์ ชิมเมนูสหกรณ์แพะแกะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งเราจะเนี่ยครับบริเวณนี้ครับเราจะจัดงานนะครับ ตรงนี้ครับ ก็จะเชิญนะครับผู้ใหญ่นะครับ มาร่วมงานกันนะครับ โดย ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับ ทั้งการจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ สินค้าโอท็อปนะครับ การแสดงการตืมจากโรงเรียนนิคมนะครับ ทางโรงพยาบาลประสาทเราก็จะมาออก บูธการนวดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาดูการสาธิตทำอาหารนะครับเมนูนะครับจาก เนื้อแพะแกะโดยเชฟตั้มกระทะเหล็กนะครับ ตรงนี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ก็มาเที่ยวชมกันนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้นะครับ วิถีของเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดสุรินทร์เรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ